ไม้รูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เป็นไม้ ค่ะ
ก็พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม้ตะแบกเป็นแบกเงินแบกทองเข้าบ้าน
ค่ะ
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้ที่ลูกศิษย์ทุกคนก็อธิษฐานแบบไหนก็จะได้สำเร็จสมหวัง
ค่ะ ค่ะ
สมปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สวยมากนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เนี่ยค่ะ ของหลวงพ่อนะคะ แบกเงินแบกทองเข้าบ้านนะคะเหมือนเหมือนลุงอ่ะได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ให้ทุกคนที่ดูแล้วก็ได้
สาธุ
รางวัลเหมือนลุงด้วยนะ
ครับ
สาธุค่ะ
ครับ ไม้รูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เป็นไม้ ค่ะ
ก็พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม้ตะแบกเป็นแบกเงินแบกทองเข้าบ้าน
ค่ะ
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้ที่ลูกศิษย์ทุกคนก็อธิษฐานแบบไหนก็จะได้สำเร็จสมหวัง
ค่ะ ค่ะ
สมปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สวยมากนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ